พี่หนูสั่งแมงกะพรุนทำไมมันเค็มจังเลยครับพี่ทุกคนฮะแมงกะพรุนเราต้องใช้แมงกะพรุนจืดนะครับในการย่างขายนะครับทุกท่านฮะห้ามไปใช้แมงกะพรุนเค็มนะทุกคนนะไอตัวเนี้ยผมสั่งมามันจะเป็นถุงละ1กิโลนะครับอันนี้จะเป็นแมงกะพรุนจืดนะครับเป็นแมงกะพรุนจืดได้ทุกยี่ห้อนะครับทุกคนนะขอแค่มันเป็นแมงกะพรุนจืดนะครับเนี่ยครับเขาจะใส่ถุงแพ็คมาแบบนี้นะครับทุกคนนะแพ็คละ1กิโลนะครับแพ็คละ1กิโลนะครับเนี่ยครับเป็นแมงกะพรุนจืดได้ทุกยี่ห้อนะทุกคนนะถ้าเราไปใช้แมงกะพรุนเค็มอ่ะมันจะเค็มนะครับมันจะย่างมันจะไม่อร่อยนะครับเราต้องใช้แมงกะพรุนจืดแบบนี้ทุกคนนะเนี่ยครับเขาจะใส่ถุงมาแบบนี้แล้วมันมีน้ำแบบนี้ทุกคนนะนี่ เห็นไหมครับ กิโลกรัมละ50บาทนะครับผมซื้อมาตัวนี้นะทุกคนนะเนี่ยถุงเนี่ย50บาทนะทุกคนนะเนี่ยครับต่อถุงละ1กิโลเนี่ย50บาทนะทุกคนก็ไปเสียบทำกำไรเอานะครับเนี่ยครับวิธีเก็บนะครับวิธีเก็บห้ามเอาไปเก็บในช่องฟิตนะครับสำหรับแมงกะพรุนนะครับทุกคนนะห้ามเอาไปเก็บในช่องฟิตนะครับเก็บไว้ในตู้เย็นธรรมดานะทุกคนนะได้ประมาณ2อาทิตย์ก็ยังไม่เสียเลยนะครับถ้ามันอยู่ในน้ำของมันแบบนี้นะครับเนี่ยครับแมงกะพรุนเน้นเป็นแมงกะพรุนจืดอย่างเดียวนะที่ผมใช้ย่างนะครับผมไม่ใช้แมงกะพรุนเค็มนะครับนี่จะเป็นแมงกะพรุนจืดนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับน้ำจะอยู่ข้างในนะครับ1กิโลครับเราก็ไปเสียบทำกำไรเอาเองนะทุกคนเนาะกิโลหนึ่งมันมาประมาณ50บาทนะครับเนี่ยครับไปหั่นไปเสียบเอาไปย่างทำกำไรนะครับเนี่ยครับนี่ เนี่ยครับวันนี้ผมก็สั่งมาประมาณ30กิโลนะครับเนี่ยครับ30กิโลนะครับสำหรับแมงกะพรุนเนาะทุกคนเนาะนี่ วันหนึ่งผมขายแมงกะพรุนก็วันหนึ่งก็ประมาณ5กิโลนะครับมันประมาณ5กิโลเนาะสำหรับแมงกะพรุนเนาะทุกคนเนาะขายดีเหมือนกันนะครับแมงกะพรุนเนี่ยนะครับ เวลาสั่งก็สั่งแมงกะพรุนจืดเนาะทุกท่านเนาะห้ามสั่งแมงกะพรุนเค็มนะครับมันจะย่างไม่อร่อยนะทุกคนนะเนี่ยครับลองไปเสียบย่างหั่นทำกำไรดูนะครับกำไรดีเหมือนกันนะครับเนาะอีกอย่างหนึ่งคนชอบทานกันด้วยนะครับแมงกะพรุนย่างนะทุกคนนะเนี่ยครับนี่ก็จะเป็นยี่ห้อ อะไรเนี่ย นะครับสั่งได้ทุกยี่ห้อครับทุกคนนะเนาะขอให้มันเป็นแมงกะพรุนจืดนะครับทุกท่านนะเนี่ยครับนายน้อยซีฟู้ดนะครับสดสะอาดอร่อยนะครับแมงกะพรุนเนี่ยแมงทุกคนนะ นี่ เนี่ยครับบางท่านเอาไปสั่งแมงกะพรุนมานะครับเลียนแบบนะครับเลียนแบบเหมือนกัน แต่ไปสั่งผิดที่นะทุกคนเนาะไปสั่งผิดที่ไปสั่งแมงกะพรุนเค็มมานะมันจะมีแมงกะพรุนจืดกับแมงกะพรุนเค็มนะทุกคนนะเวลาเราเอามาย่างขายเราต้องใช้แมงกะพรุนจืดนะครับเนาะเวลาย่างราดกับน้ำจิ้มมันจะได้พอดีถ้าเราสั่งแมงกะพรุนเค็มมาเนี่ยมันทานกับน้ำจิ้มไม่ได้นะครับเนี่ยครับเน้นเป็นแมงกะพรุนจืดนะทุกท่านนะเนี่ยครับโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถุงละ1กิโลนะวิธีการเก็บก็เก็บในตู้เย็นธรรมดาเรานี่แหละครับทุกคนฮะได้1อาทิตย์2อาทิตย์สบายมากครับไม่เสียนะครับถ้ามันอยู่ในที่เย็นๆนะครับแมงกะพรุนนะครับเนี่ยครับ นี่ทำความสะอาดง่ายครับเสียบง่ายครับแมงกะพรุนนะครับเนี่ยทุกคนนะฮะสั่งได้หมดทุกยี่ห้อนะครับเนี่ยครับ ไอ้นี้ก็จะเป็นยี่ห้อที่ผมสั่งนะครับทุกคนนะที่ผมสั่งมาขายในทางร้านนะทุกคนนะเป็นแมงกะพรุนจืดนะครับเนี่ยครับ ลองไปสั่งกันมาทำกันดูเนาะทุกคนเนาะหลายๆท่าน เจอแมงกะพรุนทำไมแมงกะพรุนมันเค็มเนาะทุกคนเนาะเราไปสั่งแมงกะพรุนเค็มไงครับเราไม่ได้สั่งแมงกะพรุนจืดนะครับถุงละ1 กิโลนะครับนี่โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนฮะเนี่ยครับเทออกเสร็จก็ล้างน้ำสักประมาณ 2-3 น้ำนะทุกคนเนาะเนี่ยครับหั่นเสียบไม้ฮะหั่นเสียบไม้เนาะไม้ละ10 บาทนะทุกคนนะกิโลหนึ่งมัน50 บาทนะครับแล้วแต่เราจะเอาไปทำกำไรครับเนาะเสียบได้10-15 ไม้เราก็ได้กำไรโลละ100 บาทแล้วนะครับเนี่ยครับนี่เอาไว้ย่างขายครับ แมงกะพรุนจืดนะครับ